รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ เย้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 สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มากันแล้วค่ะกับรายการ
KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนะครับผม
ใช่แล้ววันนี้กรีกรามีความสุขที่สุดเลย
เพราะอะไร
สีน้ำเงินมา
เออ นะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับในช่วงหน้านะครับ มาตอนนี้เรานั่งก่อนดีกว่า
ค่ะ ใช่เอามานั่ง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 นะคะ
ครับผมนะ
จะบอกว่าสำหรับวันนี้เนี่ย จริง ๆแล้วเราจะต้องมีการบอกว่าอัปเดตผลคะแนน
ทำไม
ใช่ไหมทุกวันจันทร์พุธศุกร์
อ๋อใช่ใช่ใช่ แต่ว่าในเมื่อวันนี้น้องๆสีน้ำเงินมา
อืม
เพราะว่าคือตอนนี้เขามีการเก็บตัวกันแล้วครับในบ้านแล้วเขาน้องๆเขาจะไม่รู้ผลคะแนนของตัวเองเลยเออวันนี้เราเลยต้องห้ามบอก
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่
ใครจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาห้ามบอกนะว่าแบบเฮ้ย
ห้ามนะพี่คนนี้คะแนนต่ำสุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้องน้องคนนี้นำอยู่เออ
ไม่ได้นะ
ห้ามนะไม่ได้นะครับนะ
วันนี้เราขอมีข้อห้ามเบาๆนะคะ
ใช่เลยนะ ก็อย่าลืมถ้าใครอยากส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกับเรานะครับ
ค่ะ
ก็พิมพ์ KPN นะครับวันว่าข้อความส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า นะครับผม
ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะ สามารถเข้ามาอัปเดตเรื่องราวได้นะคะ ใน Facebook ของเราด้วย
ใช่เลยนะ
นะ แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ Pop Live ที วี รวมถึง
ครับ
Instagram ค่ะ pop underscore ที วี นะคะ
ใช่เลย แล้วก็วันนี้วันนี้เราจะเปิดสายให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้ามาเมาส์มอยกับน้องๆกันด้วยนะครับ
แล้วก็เออ ใช่ ถูกต้องเลยโทรเข้ามาสามเบอร์หลักของเรานะคะ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หก ศูนย์
ครับผม
และศูนย์สอง สาม เจ็ด สี่ สอง สอง เก้า หก ค่ะ
นะเออนะแล้วมาพูดมาย้ำมาย้ำกันอีกหน่อยว่าน้องๆเขาต้องตอนนี้คือต้องโหวตกันแล้วเพราะว่าคะแนนโหวตเนี่ยครับเป็น
โอ้ไม่ได้พูดเบอร์นั้นมาก ค่ะ ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนน้องๆเขาทั้งหมดเลย
ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ
เออนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรักใครเชียร์ใครนะคะ พิมพ์ KPN เว้นวรรคตามด้วยเลขรหัสหนึ่งถึงสิบ
เออถ้าสิบเอ็ดก็จะอยู่นี่เออ
เน้นว่า เน้นว่าสิบเออ
สิบนะครับส่งไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้า นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เลยก็โหวตให้น้องกันเยอะๆใช่ทำให้ฝันน้องเขาเป็นจริงได้นะ
ทุกคะแนนโหวตมีความสำคัญเนอะ อืม ถูกต้องที่สุดนะคะแล้วก็
เออดูเราดูเราเป็นแบบ
ทำไมอ่ะ
มีคนเป็นอิทธิพลในชีวิตน้องเขาเลยอ่ะ
ที่สุดอะเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของน้องเพียงแค่ปลายมือ
เอ อ ใช่เลยนะครับ
แล้วขอบอกเลยนะว่าแบบรายการรายการเกี่ยวกับการประกวด
ทำไม
KPN เนี่ยมันเป็นรายการที่แบบ
อืม
แซ่บอะ
อืม
เออเพราะว่าเป็นรายการแรกของประเทศไทยที่มีการจัดเลท
ทำไม อ๋อเออเออปีนี้ปีนี้เป็นอะไรนะนอ
ใช่ไหม นอสิบสาม
นอสิบสาม
ใช
คือ่น้ำหนักสิบสามไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ถ้าน้ำหนักสิบสามนี่เรียกว่าเป็นโปลิโออ่ะคุณเออโอเคปะ
อ๋อ แล้วนอนอนี่คือ
นอก็คือเหมือนอายุอะไรอย่างเงี้ยแนะนำควรจะต้องแนะนำ
น้องๆสิบสามอ๋อแนะนำ อ่าฮะ
ต่ำกว่าสิบสามอ่ะควรต้องมีผู้ปกครองแนะนำเพราะว่ารายการจะแบบแซ่บมาก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องๆกันว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเบรกนี้นะครับผม
ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลยนะคะอ่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังคิดถึงรุ่นพี่แล้วก็อยากที่จะได้ซีดีนะคะไปนั่งฟังกล่อมเกลาสภาพจิตใจของตัวเอง
นะ อืม นี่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  ครับผม
สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีแจกด้วย
ใช่เลยนะในช่วงที่สามเดี๋ยวเราบอกกันแน่นอนครับว่าใครจะได้ไปนะก็อย่าลืมส่ง
อืม ค่ะ ใช่เค พีเอ็น Award
เอส เอ็ม เอส กันมาเยอะๆนะครับผม
อืมกับ ซี ดี KPN Award Together นะคะ
ครับผมนะ
อ่ะมาหมดเบรกกันดีกว่ารีบรวดเร็วรวดเร็ว
คือช่วงนี้ช่วงนี้ ทำไม ทำไมรีบอะวันนี้
ไม่เอาจะรีบอ่ะ วันนี้แบบมีความสุขอยากจะใช้เวลาช่วงเบรกสองและสามให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆถ้าหากว่าอยากจะขอนายยืดเวลาสักชั่วโมงหนึ่งก็จะทำ
จ้า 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 เอาเลยเอาเลย
โอเคแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อกับรายการ
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอครับพักกันแป๊บนึงครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ